อยากจะเปลี่ยนวันที่รอบเดือนมาค่ะ บอกว่าปกติทานยาคุม 28 เม็ดอยู่ค่ะ ปกติรอบเดือนจะมาทุกๆวันพฤหัส แต่ว่าต้องการเร่งให้ประจำเดือนมาวันจันทร์ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาไปอ่านคู่มือในยานะเขาเขียนว่าให้ทานยาคุมถึงเม็ดที่ 24 แล้วก็ให้ทานยาเม็ดที่ 1 ของแผงใหม่ไปเลย เพื่อที่จะเร่งให้ประจำเดือนมาเร็วขึ้น ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ที่อ่านมาเนี่ยเข้าใจถูกหรือเปล่า แล้วถ้าทานแผงใหม่แล้วเนี่ย แผงต่อไปทานแบบ 28 เม็ดปกติหรือเปล่า หรือว่าต้องทานแบบ 24 เม็ดแบบที่ทานมา คือถามว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าคะ
เข้าใจผิด ข้อที่หนึ่งคือเข้าใจผิดเพราะว่า
<laughs>
ยาที่เขามี24เม็ดแล้วก็มีวิตามิน4เม็ดเนี่ยไอ้4เม็ดที่เขาให้หลอกมาเนี่ยก็เพื่อที่ไอ้ยาคุมนี่เหมือนกับเขื่อนใช่ไหมฮะพอหมดเม็ดสุดท้ายปั๊บ
ค่ะ
เยื่อบุมดลูกจะสลาย หลังจากเม็ดสุดท้ายไปประมาณ 2-3 วันก็สลายแล้วก็ลอกไปหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเมนประมาณ28วันแล้วก็มีเมนตามเหมือนกับตอนที่เรามีเมนทั่วๆไป
ค่ะ
ถ้าเราไปกินเม็ดพอครบ24เม็ดแล้วเราไปกินแผงใหม่เม็ดที่1ก็แสดงว่ายาไม่มีการหยุดเลย เราก็ไม่มีเมนต่อไปเลย
อืม
นะอีกเราก็ไม่มีเมนต่อไปอีก1เดือน
ค่ะ
จนถึงเราครบเม็ดที่24แล้วก็หลังจากนั้น อีก 3-4 วันหลังจากหมดเม็ดสุดท้ายเราก็จะมีเมนเพราะฉะนั้นการกินแบบที่เขาให้กินเนี่ยเป็นวิธีการกินที่ผิดถ้าเรากินเพื่อคุมกำเนิด
อื
อันนี้เป็นวิธีการคุมกำเนิดแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของ
ม
เขาเรียกว่าโรคเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ แล้ว เราเนี่ย แบบมีลูกพอแล้วแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องการมีเมนอะไรเนี่ยบางคนเขาก็มีการกินแบบต่อเนื่องกันไปเลยนะมีเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าผมว่าไม่มีความจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเพราะว่าเรากินยาคุมแล้วส่วนใหญ่จะพอเรามีเมนเราจะไม่ปวด
ค่ะ
นะอาการปวดจะลดลงมากนะครับ
อืม แต่เราทานยาคุมนี้เราสามารถเลื่อนประจำเดือนได้เหรอคะคุณหมอ
มันเลื่อนไม่ได้เพราะว่ามันก็คือคุณอยากมีเมนเมื่อไหร่คุณก็หมด พอเรากินไปถึงหมดเม็ดไหนที่เป็นยาเม็ดอ่ะ เรากินไปสมมติเรากินไป21เม็ด แล้วเราบอกว่าเราอยากมีเมนเราก็หยุดเลยเม็ดนั้นน่ะ
อืม
หลังจากนั้นอีก 3-4 วันก็จะมีเมนมาอันนี้ก็คือวิธีการที่เราอยากจะให้มีเมนเมื่อไหร่เราก็ ใช่ไหมเพราะว่าเยื่อบุมดลูกมัน
อืม
control มันควบคุมด้วยยาคุมอ่ะ เราหยุดปั๊บอีก
ค่ะ
3-4 วันจะมีเมนหลักการง่ายๆนะฮะแต่เราต้องกินเพื่อให้สร้างเยื่อบุมดลูกขึ้นมาหนาพอสมควรนะไม่ใช่ว่ากินเข้าไป
อืม
2-3 วันหยุดอะไรเงี้ยเลือดออกกระปิดกระปอยพอดี เรากินไปสมมติว่า20
อืม
วันแล้วเราบอกว่าเอ้ย ฉันจะไม่เอาแล้วฉัน
อืม
เลยปล่อยให้มีเมนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่วิธีการแบบนี้มันไม่ใช่ว่ามันจะดีนะอย่าไปนึกว่าดีเราก็กินไปตามหลักการที่เขาให้มาแล้วกันนะ
อืม อันนี้มันเหมือนเลื่อนประจำเดือนไหมคะ ไม่เหมือน
ไม่มันคือมันเลื่อนประจำเดือนโดยการที่
หลักการทำงานมันเหมือนกันไหมคะ
มันไม่เหมือนกันเพราะว่าเลื่อนประจำเดือนเนี่ยเราใช้โปรเจสเตอโรนเลื่อน
อืม
แต่ยาคุมมันเป็นเอสโตรเจนบวกโปรเจสเตอโรนนะ ฮะมันพอจะเลื่อนได้แต่ว่ามัน ถ้าเราจะเลื่อนนะแบบที่ผมบอกอ่ะก็คือคุณกินยาคุณเอาเม็ด4เม็ดสุดท้ายออกหรือว่า7เม็ดสุดท้ายออกใช่ไหมคุณกินเม็ดไปครบทุกๆวันคุณก็จะไม่มีเมนตราบใดที่คุณกินยาคุมสมมติเราต้องการประหยัด
ค่ะ
แต่ถ้าเราต้องการเลื่อนเมน เราต้องไปเอาโปรเจสเตอโรนล้วนๆมาเนี่ยนะก่อนสมมติเราไม่เคยกินยาคุมไม่เคยกินอะไรมาเลยแล้วเราจะเลื่อนเมน
อืม ค่ะ
ก่อนมีเมน1สัปดาห์เราให้เรากินยาตัวที่ผมบอกเนี่ยไพมรูดเอ็นหรือโปรวิล่าแล้วแต่ นะถ้าเป็นไพมรูดเอ็นก็กินเช้ากลางวันเย็นหรือเช้าเย็นกินไปเรื่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าสมมติเราไปเมืองนอกใช่ไหมเราก็กินเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นหรือเช้ากลางวันเย็นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกลับผมว่าวันนี้เราจะกลับแล้ว
อืม
เราก็หยุดวันนี้อีก3วันเมนก็มา
ค่ะ อืม
ใช่ไหม ก่อนมีเมน1อาทิตย์ต้องกิน นะฮะ มันมี2ตัวนี้ก็คือโปรวิล่ากับไพมรูดเอ็น นะครับ ถ้าเป็นโปรวิล่าก็วันละเม็ด
อืม เพราะฉะนั้นไม่ คุณที่ถามมาก็คือเขาเข้าใจไม่ถูกต้องนะคะแต่คุณหมอก็ได้
ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง
บอกไปแล้วว่ากินยังไงนะคะคือจริงๆมันมี24เม็ดแหละแต่ว่ามันมีอีก4เม็ดที่ให้มาด้วย
ที่เป็นใช่มันเป็นวิตามิน
ค่ะ
นะครับวิตามินเพราะฉะนั้นพอหลังจาก24เม็ดไปปั๊บอีก3วันก็มีเมนถ้าคุณเอาเม็ดที่1ของแผงต่อไปมากินต่อปั๊บคุณก็ไม่มีเมนเลย
อืม มันก็ต้องกินต่อเนื่องอีก28วัน
อีก ใช่คุณก็ต้องคุณกินเข้าไป24วันใช่ไหมพอหมดเม็ดที่เป็นยาคุม
อืม
พอหมดนั้นอีก3วันก็คุณก็ต้องมีเมนอยู่ดีนะฮะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณกินยาไปถึงเม็ดที่เป็นยาคุมแล้วคุณหยุดเนี่ยอีก 3-4 วันก็จะมีเมนอันนี้เป็นหลักการ